สบายดีสบายดีเนาะ FC สุขภูสุขคนเนาะสบายดีพี่น้องป้องปายสุขภูสุขคนเด้อเนาะมื้อนี้มาพบกันเซนเก่าเซนเคยเด้อเนาะกับสองอักกรแสดงฮามื้อนี้สินน้ำซาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะในการป้องกันแมงใหม่เนาะในต้นทั่วผักยาวฮาในช่วงนี้ก็มีแมงสังน้อยพี่น้องแมงสังน้อยมื่กินยอดบักทั่วเฮามากินดอกบักทั่วเนาะเฮามีสมุนไพรมากำจัดเนาะบวกกั๊บซุปเปอร์มารลกเนาะ เสื้อผ้าพีผ้าหนองไปเบิง่งแมงสังหน่อยที่มากินถั่วเฮเนาะงเป็นหนองเนาะเป็นมากินหยอดอ่อน,อนแดีวก็อ่าดอมกมะทั่วเขาเฮ็ดให้ผลผลิตเทามันสิไยโดดลงเนาะจังซันเขาต้องไหนกำจัดไล่ออกเนาะโดยน้ำใส่สมุนไพรจากธรรมศาสตร์มาอ่าปาบเนาะแมงสังหน่อยพี่น้องไปเบิง่งน้ำกันไปเบิง่งแมงสังหน่อยก่อนแต่ละเขตก็สิเอื้อนต่างกันเนาะพี่น้องเนาะแมงสังหน่อยอยู่ทั้งฝั่งดาวเขาแต่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเป็นจักผดเชิญแม่งยังเนานะไปเบิง่งน้ำกันเนาะว่า แมงไม้สนิทนั่นมันมีหูพังแน่เลยพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะนี่คือบมเดิร์นแมงสลอยที่แมงสลอยกินเนาะใบมันก็สิซอยสิขาดพี่น้องนี่เด็กเห็นนะพคนดีเนาะด็กเด็กเด็กแมงสังหน่อยเห็นรึเปล่าโมเดิร์นที่แมงสังหน่อยกินเนาะใบบักทัวเฮาเนาะงนี่เด็เห็นบ่พี่เนาะเลสิซันเน่ะพี่น้องเบิ่งเนาะนี่เด็แมงสังหน่อยบินไปแต่เนาะ นิเวณเพิ่นกินนะเพี่น้องนะเนาะเ้าสิป่าเพิ่นบ่เนี่ยเพิ่นมากินดอกถั่วเนาเห็นบ่พี่น้องนี่อยู่ใกล้ๆนี่เนาะสมุนไพรที่เขาจะมาะขับไล่แมงสางหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมีอยู่สองชนิดที่เขาจะใส่แต่ว่ามันก็สิมีหลายแบบเนาะพี่น้องเนาะเขาใส่หอยเห็ดไปเป็นคลิปเป็นคลิปเนะาะถามว่ามันบ่ไหลายนเท่ากับมีอีกอสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนาะที่เขาจะใส่แต่ว่าในมือน,นี้เขาแนะนำเสนอเพี่น้องนี่งเจ้าก็อ่า สมมนไพรยที่จะมาคับไลไ่แมงสังน้อยทีมากินมักทัวพักนยาอาพี่น้องเขาจะใส่อันนี้ใบมิกเนาะบางเขตก็เอื่นใบมิกบางเขตก็เอื่นต้นการาบูนเนาะแต่ว่าพี่น้องทั้งไทยเอื่นต้นยุคานะพี่น้องเนาะต้นยุคาหรือว่าใบม,มิกหรือว่าต้นการาบูนเนาะบางเขตกระเอื่นต่างกันตัวนี้เขาจะมาใส่อยู่ประมาณครึ่งกิโลนะพี่น้องเนาะเขาจะนําใส่ใบมิกหรือว่าต้นยุคานี่ครึ่งกิโลเขาจะเอาใบกับยอดนอนอยังเพิ่นแล้ว ประเภทที่สองเนาะอันที่สองสมุนไพรประเภทที่สองทีเขาจะมาใส่กับเมนยังวะอันนี้คนตีส่ะเด่นโอ้ยอย่าพาบ่นคณะคนที่ถ่ายนี่สมุนไพรประเภทที่สองทีเขาจะใส่กับพี่น้องกับเมนต้นใบพักกระเหล่าเนาะทีเขาเอามากินประจำเนาะพี่น้องเนาะใบพักกระเหล่าจะมีรสชาติคมเนาะทีแมงสังหน่อย่นมามากินเนาะพี่น้องทั้งทางไทยเสืเอมบาพักกะเหล่าเนาะ พักเสลาแต่ทางฝั่งดา,าวเอินมาใบพักกับเราเอินคล้ายๆกันเนาะพี่น้องเนาะเขาจะใส่สมนุนไพรสองประเภทนี้เนาะคืออา่าต้นยุคานะพี่น้องเนาะหรือว่าใบมิกทนนะั้งหมดพี่น้องฝั่งดาวเอิญม,มาใบมิกหร,รือว่าอ่าต้นกะลาบูนเนาะพี่น้องฝั่งไทยเอิญม,มาต้นยุคาแต่ต้นที่สองกับต้นพักกเสลาหรือว่าพนะักเสลาเนาะพี่น้องเนาะใส่สองอย่างนี่น่นะผสมกันแต่ก็จะมีซูปเปอร์มาร์กโลกพี่น้องเขาจะเอาขวาดซูปเปอร์มาร์กโลกมาให้พี่น้องเบิ่งอย่างเนาะ เดี๋ยวตัวที่สามเนาะพี่น้องเนาะที่เขาจะใส่กระเมนอ่าซูปเปอร์มาร์กโลกเนาะเป็นพุ่หยหน่ำสนิทหนึ่งเนาะที่อ่าบ่มีสารผิดบ่มีสารเคม,มีพี่น้องเขาจะใส่ควบคู่กันเพราะว่าแมงสังหน่อยพันธุไหนไปกัดกินเหงาะกัดกินดอกบ,บักทั่วเขาเขาตอ้องใส่ตัวนี้บำรุงเนาะใส่ผสมใส่กันนะพี่น้องนอเนาะแต่ว่ามีอยู่สามอย่างมีอ่าใบยูคาหรือว่าวัมิกต้นพักกะเลาหรือว่าพักสะเลาพี่น้องทัง้งหมดไายเอื้อเนาะหรือว่าอ่าพุ่ยซูปเปอร์มาร์กโลกนะพี่น้องเนาะ ใส่หนึ่งแคปซูลเนาะวันนี้ครับไปเบิางส่วนประกอบของสมุนไพรเฮาที่เฮาจะเฮ็ดได้เนาะพี่น้องตัวน้ำมันมาเนาะพี่น้องเนาะใส่สมุนไพรสองอย่างมาเนี่ยเดี๋ยวเฮาสีมาปิดวันนี้เนาะเอามาต้มนาะพี่น้องเนาะสีใส่เม็ดซับเนาะนี่มีสามอย่างเนี่ยมียุยซูปเปอร์มาร์กลกใบผักกาดเลาและใบผักเสลาเดี๋ยวก็ต้นยูค,คาเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ห่อใบก้อนถาเวลาเฮาต้มตัวนี้เดียว สำหรับใบโยค่าเนาะเรียกว่าใบมีดของพี่น้องเกาจะเกาจะรีเอาใบเนาะหรือว่าสใส่มีท่อนซับซับหั่นเนาะเอาหนึ่งเอาเครื่องกิโลพี่น้องเนาะตัวนี้ชาติใส่เบิรงเนาะเพราะว่าเขาต้มไปแล้วล่ะเครื่องกิโลเนาะเอาสมัยหมัดเอาไว้ใน้องพี่น้องเนาะใส่ในหม้อเลยเนาะตัวนี้อุปกรณ์ใส่หม้อแล้วก็เติมเติมน้ำลงไปเนาะ ตามด้วยใบผักกะเลาเขาเนาะใบผักกะเลาเขาแนวหลังจากนั้นเติมน้ำนะพี่น้องเนาะเติมน้ำเดี๋วก็นำไปต้มเนาะวันนี้ให้ใชน้ำไปต้มได้ว,วันนี้เนาะ หลังจากที่ข้าตม้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะข้าปลาให้มันเย็นเนาะปลามันเย็นประมาณหนึ่งสมมุตัวนี้มันอ่าสม,มุนไพรที่ข้าต้มเนาะคือใบพักกะเกลาหรือว่าพักเกลาแล้วก็ตน้นยูคาทรงเสน็ดนี้เนาะเอากระจะไะไสมุนไพรแบบนี้หลังจากนั้นจึงมาให้ใส่ขวดไใเนาะพี่น้องเนาะเลาสิให้ให้ใส่แก่เนาะพี่น้องเนาะใส่ขวดไบแบบนี้เอาสิไปนน้ำใส่เนาะตัวนี้มันหลังจากที่ข้าตม้มแล้วปลาให้เย็นเนาะประมาณหนึ่งสมมุ หนามเป็นออกมาเนาะสําหรับต้นยุคาเนี่ยจะให้กินซุนกินคิ้วกินมินนะพี่น้องเนาะเกดไทยแมงสางน้อยเฮามันชนีแล้วก็บอกผสมกับอ่าใบพัการลาเนาะที่มีอ่าคมเนาะที่มี้เนี่ยคมนะเกดไทยแมงสางน้อยชนีเนาะพี่น้องหลังจากเขาหายแล้วเนาะกระชืองามประมาณถึงนี้พี่น้องสีแดงเป็นสมุนไพรเนาะบัดนี้เฮาส์ไปผสมการสีด้วยบัดนี้พี่น้อง บา,าสิสิจะได้ไหนเน,ะน,นาะ,สสเนะพี่คนจิบันนี้เฮาสีมาผสมสีเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้แม่นำ้ำที่ห้อต้มเนาะเฮาต้มจากผักกะเลากับตนน้นเม็กที่เฮางมักไปแล้วฮะเนาะเฮาสีมาใส่ทั้งสีและไม่ทั้งสีเนาะมีน้ำสะอาดเนาะห้องสีใส่ประมาณครึ่งขวดเนาะเพราะว่าตัวนี้เฮาสกัดจากธรรมชาติ์ทช้ไล่กับโมเป็นยังพี่นอ้อง ใส่เครื่องขวดเนาะ,นะใส่เติมลงไปทั้งเลยใช้ไม่ยับไปไก่พี่น้องเลยเห็นไหมเนาะใส่ประมาณเครื่องขวดเนาะหล,ลังจากนะฮะใส่เอาตัวนี้ซูปเปอร์มาร์กลบพี่เนาะหนึ่งแคปซูลเนาะหนึ่งเม็ด <c oughs> เด็ดพี่น้อง <c oughs> ใส่ซูปเปอร์มาร์กลบอหนึ่งแคปซูลเนาะต้นน้ำเศร้าเล็พี่น้อง การปนเ้าจะมาปนใส่กระบังหน่อยก่อนนอะเพื่อเห็ดไหน,นการดราายของซุปเปอร์มัก์เก็ตไงเนาะตอดก่อนเนาะพี่น้องเนาะและะ้วก็เติมน้ำสะอาด่น้าะใส่น้ำลงไปเนาะตัวนี้ซุปเปอร์มัร์ก็ตจะเป็นสีดำเนาะพี่น้อง nó săn, nó đã đai khẩu gan, nắng chả nào hết, trưng theo xuống bay ở bảng 4, nào, nào, nhồi, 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 เหลังจากเัาเติมน้ำสะอาดไปเนาะให้เต็มถังเลยเนาะเติมน้ำสะอาดให้เต็มถังเศร้าฤทธิ์ไปเนะาะหรือว่าเข้าใส่น้ำมันเข้าเครื่องของวดเนาะพี่เนะนาะในกาซูปเปอร์มาร์กล็กตัวนี้เนาะหนึ่งแคปซูลได้ไวหนึ่งเม็ดเนาะตัวนี้จะไปซวยบำรุงยอดมหมัดทั่วห้าดอกบักทั่วห้าคิดถึงเมฆสังนอยนนะนอนกินเนาะคันห้าบว่าใส่มันเกิดซีเรสไทยการขยายตัวของถั่วเนาะการงอกง,งามสี่ซาลุพี่เนาะ เติมน้ำให้เต็มทั้งเรื่อยไปนี่มีใบเนาะพี่น้องเนาะเอาใบออกก่อนอเ เต็มทังเลยพี่น้องเนาะเต็มทังพี่น้องเศร้าดิษแต่เขาก็นำไปสีพนใส่ใบตัวเข้าไปเบิ่งการสีด้วยน้ำกันพี่หน่องข้าวโพดผสมสีเต็ไปทำการสีได้แบบนี้เนาะสีอะไรดูก่อนเอาจะกินน้ำไหน กองสีตาเล็กน้อยนิดน่ะอืมเออน้องเออสีสิตาเลยเนะเล่นใบพันมาเนี่เนาะ่เนาะซึ่งขับไล่แมงสังน้อยนะกะ เยังการเจริญเติบโตของโตน้อยซุยซุปเปอร์มาร์กล็อยังให้ตัวห้องงามเจียวงามเดี๋ยวก็มาเจอเลยก็ได้ uh. ang, Oak, นาะ มองว่าถือไทยไหสีตามใบได้นาะพี่น้องตามหย่อนตามเด็กบริเวณที่แม่งแม่งสั่งหน่อยพี่เนาะทั้งเสื่อนเนาะ